โอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่จริงครับผมตัวจริงตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย อ้วนมาก แปะซะแปะซะ ลอยตามมาเลยมันก็หลุดโอ้โหอยู่นะครับผม กัดเป็นหนูยางแคะสีชมพูแล้วไม่ร้องไงตัวใหญ่อยู่แล้วเนี่ย โดนจนได้ ก็สวัสดีนะนะทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่ ที่หมายนานะครับผม ผมรู้สึกว่าน้ำมันจะ ขยับขึ้นมานิดนึงนะไม่รู้เพราะว่าฝนตกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เวลาก็ เนี่ยครับ เที่ยงนะเที่ยงสิบแปดนะครับผม ออกมาจริงๆแล้วแดดเปรี้ยงเลยนะครับผมตอนออกมานะแต่ว่าตอนนี้ มันจะมีพวกเมฆ ไปบดบังดวงอาทิตย์นิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ยังร้อนเหมือนเดิมนะครับผมพอดี ว่างช่วงนี้นะครับผมก็เลย ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีกี่แต้มกับหมายนา จะยังหาตัวเจอหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวจะลองตีนานี้ดูก่อนนะครับ หมายสวยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านานานี้นะ โอเคครับผมจะได้ไม่เสียเวลาครับส่วนเหยื่อก็เป็นเม่นยางแคะหนูยางแคะกบยางแรปเตอร์นะครับผมหลักๆก็น่าจะเป็นกบยางนะครับเหยื่อนาบอลนะครับผมก็ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็เป็นรอก ไดว่านะครับผมไดว่าอัลฟานะครับผมแล้วก็คัน V b a t นะครับผม ฟิลาโนเวทสิบ ยี่สิบนะครับผม สาย พี อี สามนะครับผมสายหน้าห้าสิบปอนด์นะครับ grip เบอร์หนึ่งนะครับผม grip ล็อก snap นะครับผม โอเคครับผมไปตามหาปลาช่อนนากันครับผม เดี๋ยวพาลงไปตรงนู้นนะครับ มันเป็นคันถนนน้ำท่วมนะ เดี๋ยวลองดูครับ ไม่ได้มีแค่ผมหรอกร่องรอยอะ เยอะ คนลงไปตีเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดู มีปลาอะไรไม่รู้ก็เพิ่มก็เพิ่มอยู่นะครับ ตามถนนเนี่ย โชคดีก็อาจจะเจอตัว มันมีปลาอะไรไม่รู้ครับมันก็เพิ่มอยู่ แต่น้ำมันดำๆนะ ถ้ามันนอนอยู่มันก็น่าจะกัดได้แล้วนะผมว่านะ ถ้ามีตัวอยู่น่าจะปุ๊บไปแล้ว ไม่มีไม่มีปลาช่อนครับ มันมีแต่ปลาอะไรไม่รู้กระเพื่อม ปลาอะไรทำกระเพื่อมไม่รู้นะ ยอมกัดมันไม่น่าจะใช่ปลาช่อนหรือไงไม่รู้ เนี่ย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  อันนี้อันนี้เหมือนใช่เลย ขยับอยู่ตรงนี้ครับ ขยับแบบ มีฟองอากาศขึ้นเลยนะเล็กๆอาจจะเป็นปลาช่อนพอกหรือเปล่า ตัวเล็กๆ โอ้ หลุดแล้วมั้ง <laughs> นี่ ขยับอยู่นะครับผม โอ้โหตีอยู่ตั้งนานนะครับกัดแล้วมันวิ่งเลยนะ ดีนะมันไม่หลุดนะครับเอ้ยมันไม่คายให้นะครับผม โอ้โห ตัวเล็กนะผมเก็บนะครับตัวแรกด้วยนะประเดิมไปก่อนเลย นี่ครับดูตัวสิไซส์สัก เกือบขีดนะครับผมกัดเป็นหนูยางแคะนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ เมฆมาบังนะเป็นเมฆเป็นเมฆฝนข้างบนนะ แต่ก้อนเล็กๆนะครับผม อันนี้ผมก็ไล่ตีมาประมาณ หกเจ็ดนาได้แล้วครับผม วันนี้ก็เพิ่งจะเจอปลากัดนี่แหละ ที่กัดจริงจังนะครับผมได้ตัวแล้วครับผม ก็ไอนาที่เคยได้ตัวไป บ่อยๆก็มีลุงเขามา เอ่อหลงข่ายครับผมก็เลยไม่ได้ตีเลย ต้องออกมานะครับผม น้ำก็ที่แรกคิดว่าขึ้นนะครับผมก็ไม่ขึ้นนะครับน้ำปกติอาจจะลงนิดด้วย โอเคก็เนี่ยครับตัวแรกมาแล้วไม่พูดเยอะครับผมพูดเยอะแล้ว <laughs> กัดเป็นนี่ครับ หนูยางแคะสีชมพูครับเหยื่อนะบอลฝากด้วยครับผม ไปตีกันต่อครับ ดูตรงนี้หน่อยครับ สามสี่ร่องเนี่ย น่าโดนอย่าง ตั้งแต่เที่ยงนะครับผมตอนนี้กี่โมงแล้ว สามกว่าสี่แล้ว ผมเจอปลากัดแบบไม่กี่ตัวเองครับผม เจอกัดน้อยมากอะ ได้ปลาตัวเดียว เวลาก็ไปไวก็โกหก รุ่นแดดมันร้อนดูครับผมเมื่อวันนี้ มันเลยไม่กัดเลย ไม่รู้ว่าช่วงประมาณสี่โมงนี่จะจะได้เพิ่มไหมเนี่ย จริงมันน่าป๊อปมากเลยนะ อุ้ย กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะเหมือนกบเลย ผมเห็นตัวมันก่อนที่มันจะกระโดดกัด หรือกบ แต่มันตับอยู่นะ ปลาหรือกบกันเนี่ย โอ้ยกบจริงด้วย โอ้ยเอากบก็ได้มา ยำกบกินผัดกะเพรากบเลย เหมือนจะตัวใหญ่ด้วยนะ เอา เรียบร้อย กบก็มา นี่ไง ใช้ได้อยู่เนี่ยได้นะผัดกะเพราอะ หรือจะปล่อยดี ตัวเดียวด้วยนะ ดูครับ นี่ปลาไม่มากบมาแทนนะครับผม โอ้โหดูดิ กัดเป็นหนูยางแคะสีชมพูผมว่าแล้วไอตอนที่มัน จะกัดผมเห็นตัวมันนะแต่ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปลาหรือกบเลยครับ ทีไปอีกทีถึงจะรู้นะ แล้วไม่ร้องไงตัวใหญ่อยู่เนี่ย ก็เดี๋ยว มันตัวเดียวมันก็น่าจะได้น้อยนะ แต่ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับผม ปล่อยมันไปเนาะ ยังไม่เอา ผิดด้านนะครับ ไม่หลุดด้วยอ่ะ อืม ไป ฝากเหยื่อนะบอลนะครับ ปลาก็มากบก็มาหนูยางแคะ สีชมพู ดูนานี้ดิครับผม ปลามีนะแต่มันกัด กัดกระชากอะ ตัวมันก็สักขีดกว่าๆนะ น่าจะแบบฝนตกเยอะนะ นะ ยกเหยื่อขึ้นแล้วมากัดข้างหน้า ดู ยกเหยื่อขึ้นแล้วมากัด ลอยตามมาเลย บอลหลุดโอ้โหอยู่นะครับผม นึกว่าจะหลุดอีกแล้ว วันนี้ผมวัดปลาหลุดไปสองตัวนะครับผมแล้วผมก็นั่งเล่นนั่ง พักพักใหญ่ๆผมก็เลยกดลบคลิปไปเรื่อยๆที่แบบ คลิปที่เราไม่ได้ใช้อะครับผม แล้วมันก็ลบ ไอตัวที่หลุดสองตัวไปเลย <laughs> นี่ดูใส่เข้าไปเป็นแว่นนะครับผมกัดเป็นแรปเตอร์นะครับผม ก็ได้เก็บลงถังไปอ่ะเดี๋ยวตีกันต่อครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูชะโดนะครับผม ก็ออกจากหมายนามานะครับผม เพราะว่าหมายนานั้นก็คือยังวันนี้เหมือน เหมือนเงียบๆนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูชะโดครับผม ไม่ได้เข้ามานานแล้วเนี่ยครับปกติน้ำมัน อยู่ข้างล่างนะอันนี้ลอยคาบน้ำนี่มาขึ้นมาข้างบนนี่นะครับผม แล้วน้ำก็ลงไปบานเลย สองเมตรอัพอะ ไป เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม โอ้โห น้ำโคลนเลยนะ น้ำโคลนเลยนะครับผม โคลนหรือเปล่า เหมือนริมๆตรงนี้มันจะใสหน่อยเนี่ย น้ำมันขึ้นแล้วมันลงนะ ลงไปตั้งสองเมตรกว่านะครับ ขึ้นมาสองเมตรกว่านะลงไปเนี่ย ปลาไม่รู้มีตัวหรือเปล่า แต่น้ำมันขุ่นจัง โอ้น้ำมันเพิ่งจะลงไป บอกนะหางขาด โอ้โห พูดไม่ผิดจริงๆหางขาด โอ้โหนี่ผมเจอ ปลาดันดันใส่แล้วก็กัดวัดหางขาดตัวต้องตัวละเหยื่อเนี่ย ตัวเล็กๆลูกปลาอะไรกัดนะครับแต่อันเนี้ย น่าจะใช่ชะโดพ็อกนะครับ กัดแบบนี้นะขึ้นน้ำอยู่นะ ไม่รู้ปลาอะไรด้วย ช่อนโดแต่ว่าปลาช่อนไม่น่าจะ มากลางขนาดนี้นะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาสิวะ ตัวนี้สองกว่าแน่สองโลแน่นอน ไม่ได้เข้ามาตีนานแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะเลยนะเนี่ย มันกัดยังไงไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย มานี่นะครับ ไม่ทันแล้วเหยื่อผมขึ้นแล้ว โอ้ถ้าเยอะขนาดนี้นะต้องต้องโดนบ้างละ ถ้าไอ้ลายมันดันไม่กัดนี่เอ้า โดนป๊อกงั้นเลยครับผม ป๊อกเลยล่ะ นี่มานี่เลยนี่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  โอ้โหเป็นฝูงเลย สีก็เบี้ยวไปหมดเลย ดูป๊อกครับไซโลอะ แต่คลื่นใหญ่อยู่นั่นทัน ก็ขึ้นจิบอยู่นะครับนะ แต่มันไม่กัดตัวมันเล็กด้วยล่ะ โอ้ย ไม่เล็กนะเนี่ย ไม่เชิงเล็กนะครับผม เฉียดสองโลเหมือนกันนะแบบนี้ โอ้โห โอ้โห โดนจนได้ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ยช่อนใหญ่ โอ้โหช่อนตัวเบ้อเลยครับผม โอ้โห โหดเกินช่อนช่อนซ่อนช่อนช่อน โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดา ก็ว่าอยู่พอมันกัดผมวัดปุ๊บมันไม่วิ่งนะครับ <laughs> เบ้อเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ตัวนี้น่าจะมีโล โลครึ่งโลหกนะ โอ้ดู ดำเมี่ยมนะครับผมนู่นปลายางทาโร่สีเขียว นี่ครับ ดูตัวปลากับกับลอกดิ โอ้โห เบิ่มเบิ่มจริงๆอ้วนมากเลยครับผม โอ้ย ดูครับ ยังใหญ่อะกัดเป็นปลายางทาโร่เหยื่อนะบอลนะครับดูดิ ผมวัด ทะลุมาหน่อยเดียวเองนะ ก็ว่าอยู่ครับผมว่าทำไมมันไม่ดิ้นนะครับผม เอ้ยมันมันมันแบบมันไม่วิ่งนะครับผม ทีแรกก็ปากมานี่เบิ่มเลยนะบึ้มเงี้ย มันไม่วิ่งนะครับคิดว่า ไซส์ดัก คิดว่าเจอชะโดไซส์สวยอยู่นะแต่ที่ไหนได้ครับเป็นปลาช่อนนะครับผม น่าจะมีโล โลหกโลเจ็ดนะ โลครึ่งโลหกโลเจ็ดประมาณนี้นะครับผม บักบักเลยดู โอ้โห อย่างอ้วน ฮะหลังจากชะโดเอา เหยื่อไปกินสองตัวนะครับผมหางขาดตัวสองตัวเลย แล้วก็ มันหายไปเลยครับผมพอมันดันกัดแล้วนู่นนี่นั่นแล้วมันหายไปเลยมันรุนไปไหนเลยครับผม แต่ก็มีปลาช่อนมาปลอบใจครับโอเคครับผม ออกจากหมายนามาตามหาชะโดแต่ก็ไม่เจอนะครับผมเจอช่อนแทน <laughs> ฝากเหยื่อด้วยครับปลายางทาโร่นะบอลนะครับผม โอ้โหโคตรใหญ่ ใหญ่จริงครับผมตัวจริงตัวเบ้อเร่อเลยนะ อ้วนมาก แปะซะแปะซะ เดี๋ยวตีเดี๋ยวลองตีต่อนะครับผม อ่ะครับผมตอนนี้ก็ เย็นเลยครับผมมืดเลยละภาพจริงๆนี่มืดเลยนะครับผมหกโมงครึ่งแล้วนะตอนเนี้ย แล้วก็ผมอยู่ขับเข้ามาในป่าในอะไรด้วยครับผมก็ พอแล้ว ไม่เจอชะโดเอ่อไม่ได้ชะโดนะครับผมนี่ได้ปลาช่อนมาปลอบใจแทนนะช่อนใหญ่ด้วยนะครับผมดีกว่าชะโดอะ <laughs> กัดอยู่หลายตูมนะครับผมแต่มันกัดไม่แม่นนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะน้ำมันขุ่นนะครับผม น้ำมันเหมือนไม่ค่อยดีเลยนะมันยังขุ่นอยู่เลยครับผม น้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้นะเนี่ยแล้วมันก็ลงไปนะครับผมสองเมตรอัพ ก็ยังดีที่เจอปลาช่อนมานะครับผมช่อนนาสองกบหนึ่งแล้วก็มาได้ปลาช่อนใหญ่หมายชะโดอีกหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมวันนี้เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปลายางทาโร่นะครับ แล้วก็หนูยางแคะแล้วก็กบยางแรปเตอร์นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็พอแล้วครับผมกลับบ้านก่อนครับผมก็ยังดีนะครับผมสามแต้มแต่ว่าก็โอเคนะ ด้วยตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนี่ยิ้มเลย <laughs> ไปครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ